สวัสดีครับผมวันนี้ยิงเอจะมาเฮ็ดกัน ยำเมียงงอไข่เยี่ยวหมาครับผมเยี่ยวหมาคือเยี่ยวหมาบ่ครับผมติดตามชมต่อไปครับ ครับผม ไข่หอครับผม โอ้ไข่คือเป็นเละๆเด้อ
ไข่สุก
อืม ผ้าผ้าเครื่องด้วยจิ
พักขึ้น
อืม
มันบ่เบิดเด้มันมีสามหน่วย
อืมครับผมอันนี้ก็ต้นหอมผักชีของเราครับผมหั่นไว้เรียบร้อยครับ
โอ้เป็นทุกหน่วยเลยว่ะ
ครับผม หั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับผมอาจจะมีเครื่องอย่างนี้ครับ ครับผมพริกผงครับผมใส่หลายเผ็ดครับผมใส่น้อยบ่เผ็ดครับ เครื่องส่วนพอครับผม ข้าวคั่วครับผมส่วนหนึ่งครับ ผงนัวครับเครื่องส่วนครับผม แถมนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับผม เนี่ยใส่หน่อยหนึ่งครับผมพอมีรสชาติครับผม คนๆครับผมโคเล่โคเล่ครับผมเป็นเข้ากันครับ อืมหอมข้าวคั่ว เผ็ดคือลาบ มันเขาเอ่นว่าลาบไข่เยี่ยวม้าบ่เนี่ย ครับผมน้ำมะนาวครับผมนี่นะครับ
ยามมันสม หอม
หอมข้าวคั่วคือจังลาบเนี่ย
ไปกินซิม ซิมกัน
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ยำไข่เยี่ยวม้าของเราครับผมเดี๋ยวมาชิมกันครับผม อืม
แซ่บแซ่บ
อืม